สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวด และปลายงวดเข้ากำไรสะสมครับ เราจะไปกันที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะครับ คลิกเข้าไป มาที่รายงานทางบัญชี เลื่อนลงมาที่เมนูรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหว คลิกเข้าไปนะครับ มาเลือกเดือนเป็นเดือนมกราจากนั้นเลือกรหัสสินค้ารายการแรกจนถึงรายการสุดท้ายนะครับ จากนั้นทำการร้องขอที่มุมขวาบน เมื่อทำการร้องขอเรียบร้อยแล้วจะได้รับรายงานการเคลื่อนไหวสินค้านะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ในที่นี้เราได้ทำการร้องขอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหว ก็จะเป็นรับเข้าจ่ายออกคงเหลือแสดงรายการดังนี้นะครับ เราจะมาดูที่มูลค่ารับเข้ากับมูลค่าคงเหลือนะครับ มูลค่ารับเข้าอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ บาท มูลค่าคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบ บาท เมื่อดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับมาที่หน้าโปรแกรม เราจะมาที่เมนูปิดบัญชีนะครับ จากนั้นใส่เดือนเป็นเดือนมกรา เราจะมาใส่คำอธิบายบันทึกบัญชีนะครับ ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวด และสินค้าคงเหลือปลายงวด เดือนมกรา จากนั้นเราจะมาทำการบันทึกบัญชี ใส่รหัสบัญชีนะครับ เราจะเดบิตสินค้าสำเร็จรูป ด้วยตัวเลข มูลค่าคงเหลือนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบ บาท และส่วนต่างจะปิดเข้าบัญชีต้นทุนขาย เราจะเดบิตต้นทุนขายนะครับ และเครดิตสินค้าสำเร็จรูป ด้วยตัวเลข ยกมานะครับ สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ บาท สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ และส่วนต่างต้นทุนขายจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบ เมื่อทำใส่รายการครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมากดบันทึก จากนั้นเราจะมาดูที่บันทึกรายการรายวันนะครับ ก็จะทำการบันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ กดบันทึก ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ